ผู้หญิงกับแวดวงเทคโนโลยี โอกาสและความท้าทาย ลงทุนเทคสนับสนุนโดย Zipmex ถ้าเป็นเมื่อก่อนพูดถึงผู้หญิงและเทคโนโลยีอาจจะดูเป็นสิ่งที่ไม่เข้ากันนัก แต่ปัจจุบันถ้าลองมองเข้าไปใน Big Tech ใหญ่ๆ ก็จะเห็นสัดส่วนของพนักงานผู้หญิงที่เพิ่มมากขึ้น รวมไปถึงระดับผู้บริหารของบริษัทนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Sheryl Sandberg ซี อี โอ ของ Facebook Susan Wojcicki พนักงานคนที่ สิบแปด ของ Google และยังเป็น ซี อี โอ ของ YouTube อีกด้วย หรือจะเป็น Whitney Wolfe ซี อี โอ ของ Bumble ที่เพิ่งพาบริษัทเข้า ไอ พี โอ เมื่อไม่นานมานี้
หรือแม้แต่หนึ่งในบริษัทที่ปรึกษาด้านเทคโนโลยีและธุรกิจชั้นนำของโลกอย่าง Accenture ก็มี Julie Sweet เป็น ซี อี โอ ผู้หญิงคนแรก
แล้วเทรนด์ Women in Tech ในประเทศไทยปัจจุบันเป็นยังไง วันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันกับคุณนิธินันท์สมบูรณ์วิทย์หรือว่าพี่ปิ่นนะคะ Managing Director ของ Accenture บริษัท
ที่ปรึกษาด้านเทคโนโลยีและธุรกิจชั้นนำของโลกค่ะ
จะเป็นยังไงลงทุน Tech episode นี้พาไปฟังกันค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็มาพูดคุยกันแบบออนไลน์เราต้อง social distancing กันนิดนึงนะคะ เราอยู่ด้วยกันกับพี่ปิ่นค่ะ คุณนิธินันท์สมบูรณ์วิทย์นะคะ กรรมการผู้จัดการ Accenture ประเทศไทย สวัสดีนะคะพี่ปิ่น
สวัสดีค่ะ
ก็พี่ปิ่นก็ถือว่าเป็นผู้หญิงเก่งอีกหนึ่งท่านทั้งอยู่ในแวดวงของเทคโนโลยีเองด้วย
ยินดีค่ะ
แล้วก็ก้าวขึ้นมาเป็นผู้บริหารขององค์กรชั้นนำเนาะ Accenture เราก็ทราบถึงชื่อเสียงมานานนะคะ
อืม
อยู่ในประเทศไทยมานาน แล้วก็มีการไปทำ provide service ให้กับบริษัทชั้นนำต่างๆ ในประเทศไทยเยอะมาก หรือว่าในระดับ global scale เองเนี่ยก็มีผลงานมากมายนะคะ อยากให้พี่ปิ่นแนะนำตัวนิดนึงว่าปัจจุบันทำอะไรยังไงอยู่บ้าง แล้วก็อยู่กับ Accenture มานานเท่าไหร่แล้วค่ะ
พี่เนี่ยจริงๆเริ่มงานที่ Accenture มาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ก็ ยี่สิบ กว่าปีได้แล้วนะคะ
ว้าว
โปรเจกต์แรกที่พี่ทำคือ วาย ทู เค ตั้งแต่ตอนเปลี่ยนผ่านปี
ปี สองพัน ที่เรากลัวกันว่าตัวเลขนับ
ใช่
run number มันจะแบบทำยังไงดีใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ก็กลัว security ต่างๆ ตอนนั้นเครื่องบินถ้าเกิดบินอยู่จะมีปัญหาหรือเปล่า การจัด schedule flight ต่างๆ
อืม
จะมีปัญหาไหม แล้วก็เรื่องของธุรกิจต่างๆ ก็เริ่มมีความกลัวว่าระบบของเขาจะรับได้กับตัวเลขที่เป็น running number สองหลักหลังที่มันจะเปลี่ยนเป็นศูนย์ศูนย์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็นั่นเป็นโปรเจกต์แรกที่เราเข้าไปช่วยลูกค้าทั้งปรับปรุงระบบ แล้วก็ทำการทดสอบระบบใน scenario ต่างๆนึกภาพหน้าจอคอมพิวเตอร์เนี่ยเป็นหน้าจอสีเขียวๆ
อืม
แล้วจะเข้าเมนูอะไรต้องกดฟังก์ชัน F
ยาวนานมากๆค่ะพี่ปิ่น
ยาวนานพอเริ่มทำงานมาถึงจุดหนึ่งปุ๊บเนี่ยโลกมันก็เริ่มเปลี่ยนไปให้ให้เรามองเห็นได้นะคะ
ค่ะ
องค์กรธุรกิจต่างๆ เริ่มเข้าใจถึงความสามารถของเทคโนโลยี ก็เริ่มอยากจะขยายฐานบริษัท
อืม
แล้วก็เอาเทคโนโลยีเข้ามาที่ยังทำให้บริษัทเนี่ยสามารถเข้าใจความต้องการของลูกค้าได้อยู่ดี ถึงแม้ว่าฐานของลูกค้าจะกว้างขึ้นนะคะ
อืม
ตอนนั้นระบบที่เกี่ยวข้องก็จะเกี่ยวข้องกับการปรับปรุงระบบ
อืม
call center การประมวลผลเก็บข้อมูลของลูกค้า แล้วก็เอามาวิเคราะห์ในเชิงลึกเพื่อที่จะเข้าใจความต้องการของเขาอย่างแท้จริง
อืม อืม
สมัยก่อนเนี่ยบริษัทจะมีความลำบากในการได้ข้อมูลลูกค้า เพราะเราเริ่มจากยุคสมัยที่เป็น
อืม
Excel เป็นกระดาษที่ key in กันเข้าไป
ค่ะ
เราก็เริ่มทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันดิจิตอลมากขึ้น
อืม
มันอย่าเรียกอย่าใช้คำว่าดิจิตอลเรียกว่าเป็นเทคโนโลยีเป็น computer base มากขึ้น พอเขาเริ่มที่จะมีหน้าจอที่จะเก็บข้อมูลของลูกค้าได้เนี่ยเขาก็เริ่ม centralize ข้อมูลของลูกค้ามาไว้ที่จุดกลางจุดหนึ่งพอเริ่มมีข้อมูลเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าจ่ายเงินเพื่อเก็บข้อมูลอย่างเดียวไม่ได้ทำประโยชน์จากมัน
อืม
มันก็จะเป็น cost เท่านั้น เขาก็เริ่มเอา
ค่ะ
statistic tool ต่างๆ มาวิเคราะห์ข้อมูลลูกค้าใช่
ทีนี้อยากเท้าความนิดนึงค่ะพี่ปิ่น
ค่ะ
เนื่องจากพี่ปิ่นก็อยู่ในธุรกิจนี้ในแวดวงนี้เนี่ยมากว่า ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วเนาะ ในฐานะที่พี่ปิ่นเป็นผู้หญิงที่ เอ่อ อยู่ในแวดวงเทคโนโลยีเองเนี่ย เห็นวิวัฒนาการยังไงบ้างไหมคะ ตั้งแต่แบบ หนึ่งเก้าเก้าเก้า จนณปีปัจจุบันเนี่ย สองพันยี่สิบเอ็ด สัดส่วนผู้หญิงที่อยู่ในวงการเทคโนโลยีเพิ่มขึ้นมากน้อยยังไงบ้างคะ
ตอนที่พี่เข้าเรียนที่มหาลัยเนี่ยค่ะ ผู้หญิงเนี่ยเขาไม่ค่อยเลือก field ที่เป็น field engineer หรือ field ที่เป็นเทคโนโลยี
อืม
concentrate มากนะด้วยค่านิยมด้วยสังคมด้วย mindset ของคนในยุคนั้น ก็ไม่อยากให้ลูกสาวไปเรียนอะไรที่มันเทคนิคมากๆนะคะ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆเนี่ยในสมัยเนี้ยภาพมันเปลี่ยนไปเยอะมาก เพราะว่า
ค่ะ
เทคโนโลยีเองเนี่ยไม่ได้เป็นสิ่งที่ดูเหมือนเทคนิคมากแบบที่เป็นงานที่โฟกัสโดยผู้ชายเท่านั้นอีกต่อไปแล้ว เทคโนโลยีมันเข้าใกล้ตัวของแต่ละคนมากขึ้น มันทำให้เรามีความเข้าใจเกี่ยวกับสายงานด้านเทคโนโลยีมากขึ้นด้วยนะคะ
อืม
จริงๆตอนนี้เนี่ยมี research หลายที่ที่สนับสนุนด้านนี้เหมือนกัน ก็คือว่าผู้หญิงเนี่ยมีมีความสนใจที่จะเข้าไปเรียนในสายงานที่เราเรียกว่า STEM มากขึ้น ในมุมมองของงานด้านเทคโนโลยีเองเนี่ยจริงๆบริษัทต่างๆเนี่ยเปิดกว้างที่จะรับผู้หญิงและผู้ชายและ gender diversity ต่างๆเนี่ยมากขึ้นเป็นอย่างมากเลยนะคะ ในมุมของ
อืม
Accenture เองก็คือว่าเราโฟกัสเรื่อง gender diversity อยู่แล้วนะคะ เป็น global agenda เลย
ค่ะ
เราค่อนข้างพยายามจะ balance workforce ที่เป็นผู้หญิงและผู้ชาย
อืม พูดถึงความแตกต่างหลากหลายทางเพศในองค์กรเนี่ย พี่ปิ่นคิดว่ามีความจำเป็นยังไงบ้างคะ
พี่มีความเชื่อมากเลยนะคะว่า diversity เนี่ยคือสิ่งที่จะก่อให้เกิด innovation ความหลากหลายทางความคิด ความหลากหลายทางความรู้ประสบการณ์ต่างๆนำมาแลกเปลี่ยนกันจะก่อให้เกิด innovation ที่ก้าวไปข้างหน้าได้นะคะ ในมุมของการรับพนักงานเข้าทำงาน หรือในมุมของโอกาสในการทำงานเนี่ยเราให้กับทุก gender ให้กับทุก generation อย่างเท่าเทียมกัน
ปัจจุบันอัตราส่วนผู้ชายกับผู้หญิงใน
ค่ะ
Accenture คิดเป็นประมาณเท่าไหร่คะ
ถ้าในมุมของ Accenture ที่ประเทศไทยเองเนี่ยค่ะคือ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ โอ
นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยอันนี้เป็นอัตราส่วนที่เราค่อนข้างภูมิใจเนอะเราตั้งใจไว้ว่าเราจะทำให้
้
workforce เนี่ยเป็น balance workforce ต้องเป็น ห้าสิบ
ค่ะ
ห้าสิบ ให้ได้
ทีนี้ในฐานะที่พี่ปิ่นได้ร่วมงานกับองค์กรชั้นนำในประเทศไทยเยอะเหมือนกัน อันนี้พูดถึงนอก Accenture ละ อยากรู้ว่าอัตราส่วนของ เอ่อ ผู้หญิงในวงการเทคโนโลยีในทุกแวดวงเลยเนี่ย จาก stat ที่ Accenture ได้รับมาเป็นยังไงบ้างคะ
ถ้าเรามองถึงอัตราส่วนของผู้หญิงกับผู้ชายที่ทำงานในด้านเทคโนโลยีเนี่ย ถ้าเกิดมองดูแล้วเนี่ยผู้หญิงก็ยังค่อนข้างน้อยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเรามามองดูของบริษัทชั้นนำ Apple Google Facebook Amazon หรือว่า Microsoft เนี่ยค่ะ อัตราส่วนของผู้บริหารผู้หญิงเห็นได้ชัดเลยว่าเพิ่มขึ้นนะคะ
ค่ะ
ปี สองพันสิบสี่ มีไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ามองปีที่แล้วเนี่ยเขา
ค่ะ
move up ขึ้นมาอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้ามองเจาะลึกลงไปอีกเนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงที่เป็นรุ่นใหม่ ตัวอย่างเช่น Apple เนี่ยพบว่าผู้บริหารผู้หญิงที่มีอายุน้อยกว่า สามสิบ ปีเนี่ยมีมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ Apple นั่นคือตั้งแต่ปีสองพันสิบแปด
ว้าว จริงเหรอคะ
จาก research ที่เห็นในตอนนี้นะคะ ขาเข้าคือน้องๆที่เริ่มสนใจที่จะเรียน น้องๆที่เริ่มสนใจที่จะทำงานใน field ที่เป็นเทคโนโลยีที่เป็นผู้หญิงเนี่ยมีมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
เริ่มมองเห็นแล้วว่าน้องที่ไต่เต้าขึ้นไปเป็นผู้บริหารรุ่นใหม่ๆ เริ่มเป็นผู้หญิงมากขึ้น ดังนั้นชัดเจนแน่นอนค่ะว่าผู้หญิงจะมีบทบาทมากขึ้นค่ะ
เพื่อนหญิงพลังหญิงค่ะ <laughs> เฟื่องเชื่อว่าทุกทุกเพศมีเสน่ห์มีความแตกต่างในแบบของตัวเอง แล้วก็ผู้บริหารหญิงกับผู้บริหารชาย ในมุมมองของพี่ปิ่นเนี่ย ผู้บริหารหญิงจุดเด่นจุดแข็งของเราคืออะไร แล้วก็ข้อจำกัดของการเป็นผู้บริหารหญิงมีอะไรบ้างคะ
พี่เนี่ยได้เป็น mentor เป็นโค้ชในพวก Women Leadership Program หลายๆโปรแกรม หลายๆครั้งที่พี่เข้าไปในคอร์สแบบนั้น แล้วฟังความคิดเห็นของน้องๆเนี่ย จริงๆแล้วจุดที่เป็นอุปสรรคสำคัญเลยของน้องก็คือ mindset ของตัวเขาเอง ว่าเวลาเจอสิ่งใหม่ๆ จะมีความคิดว่าเราคงทำไม่ได้หรอกจะจะมีความคิดประมาณว่าเทคโนโลยีแบบนี้เราคงทำได้ไม่ดีหรอก
อื ม
จริงๆมันเป็นอุปสรรคที่เราสร้างขึ้นเอง พี่ก็เคยเป็นจุดนั้นมาก่อนพี่ก็เป็นน้องผู้หญิงที่เคยเข้ามาแล้วทำงานใหม่ๆ
อืม
แล้วพี่รู้สึกว่าโอ๊ยเราทำไม่ได้หรอก พี่มีความรู้สึกนั้น แล้วพี่มีความรู้สึกว่าพี่ต้องจัดการกับความคิดนี้ว่าพี่จะทำยังไง
อืม
พี่ก็เลยไปเรียนสกูบ้าไดวิ่ง
อืม อุ้ย
ใช่
<laughs> แหวกแนวไปเลย
อันนั้นนี่จริงๆในระหว่างที่เรียนในระหว่างที่สอบ license เนี่ยพี่ได้ประสบการณ์เยอะเนอะก็คือเราก็ค่อนข้างมีความชำนาญ มีความเข้าใจในการใช้อุปกรณ์ แล้วก็มีความมั่นใจเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มีอยู่ครั้งหนึ่งเราลง
ค่ะ
night dive มันก็จะคือการที่เรากระโดดลงไปดำน้ำในตอนกลางคืน พี่กลัวมาก หายใจเร็วตลอดเวลานะคะ
อื ม
เราก็แบบอุ๊ยมันจะมีปลาฉลามโผล่มาหรือเปล่าหอยเม่นจะมาแทงเราไหมจะมีสัตว์น้ำอะไรที่เรามองไม่เห็นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยด้วยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมีตัวตนอีกตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมา แล้วก็มา challenge ตัวเองนะจุดนั้นว่ากลัวอะไร
อืมอืมอืม
อากาศหมดหรือเปล่า
อ๋อ
ดูในแท้งก็ยังมีอากาศกลัวอะไร
อ๋อ
แล้วก็พอเตือนสติตัวเองขึ้นมาได้ปุ๊บเราก็เริ่มทำอย่างแรกคือหายใจให้เป็นปกติ
อืม
ทุกอย่างก็กลับเข้าสู่สภาวะที่เราควบคุมได้ ปรากฏว่า
โอ้
พี่ดำจนจบ dive นั้น แล้วพี่ก็ enjoy dive นั้นมากๆ
อืม
หลังจากนั้นเนี่ย mindset ของพี่กับการดำน้ำเปลี่ยนไปเลย ชอบดำน้ำ
กุศโลบายของเรื่องนี้ก็คือเหมือนคล้ายๆกับเราเอ่อออกจาก comfort zone ของตัวเองออกจากอะไรที่เราคุ้นเคยเพื่อที่เราจะได้ไป
ใช่ ใช่
break through unlock ตัวตนหนึ่งต้องชอบคำเมื่อกี้ของพี่ปิ่นมากว่าเหมือนมีตัวตนอีกตัวตนหนึ่งโผล่ขึ้นมาเหมือนมีเสียงกลัวอะไรเนี่ยขนลุกเลยค่ะทีนี้เอ่อเมื่อกี้ตอนที่คุยกันหลังไมค์เนาะเห็นพี่ปิ่นได้พูดถึงภายในวัฒนธรรมองค์กรของทาง
ค่ะ
Accenture เองด้วยนะคะนอกเหนือจากที่อยากจะ support ให้มีอัตราส่วนของผู้หญิงผู้ชายในความเท่าเทียมกัน ห้าสิบห้าสิบ ในปี สองพันยี่สิบห้า แล้วเนี่ยสิ่งที่จับต้องได้เป็นรูปธรรมค่ะที่แบบอาจจะเป็นวัฒนธรรมองค์กรเองหรือว่าระบบการจัดการภายในเพื่อที่จะช่วย support ให้ผู้หญิงก้าวขึ้นมามีบทบาทในบริษัทมากขึ้นมีอะไรบ้างคะ
ข้อหนึ่งเลยชัดเจนมาก respect individual นะคะ เป็นหนึ่งใน core value ที่เราเซตให้
อืม
Accenture ทั่วโลก ให้ Accenture ทุกคนยึดถือปฏิบัติ
อืม
คำว่า respect individual เนี่ยคือการเคารพในตัวบุคคลที่แตกต่างกันนะคะแน่นอนคนเรามีความคิดเห็นไม่เหมือนกัน
อืม
มีประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเรายังมี mechanic มี policy อีกหลายอย่างที่ support ตัวอย่างเช่น flexible work arrangement นะคะ ก็คือว่าน้องๆสามารถปรับเปลี่ยนวันเข้างานตามความจำเป็นของตัวเองได้นะคะ
อืม อืม
ตัวอย่างเช่นถ้าเกิดมีน้องที่เป็นแม่ลูกอ่อนแล้วมีความจำเป็นที่จะให้นมบุตรหรือว่าอยากจะใช้เวลาอยู่กับลูก น้องสามารถที่จะกลับมาทำงานแต่เลือกให้เป็น flexible work arrangement อาจจะทำงานวันละสี่ชั่วโมง อาจจะทำงานอาทิตย์ละสามวัน
อืม
หรือจำเป็นจะต้องกลับบ้านทุกบ่ายสองอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่สามารถ apply เป็นโปรแกรมนั้นได้นะคะ แม้กระทั่งน้องผู้ชายสมมติลูกอยู่ในวัยเรียน
อืม
น้องผู้ชายได้รับหน้าที่ในการไปรับไปส่งลูกซึ่งก็อาจจะต้องเข้างานสายกว่าปกติ แล้วก็ต้องออกจากงานเร็วกว่าปกติอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
น้องก็สามารถจะ apply กับโปรแกรมที่เป็น flexible work arrangement ได้ พี่คิดว่าองค์กรในอนาคตเนี่ยค่ะจะมีการ adopt เทคโนโลยีเข้ามา เพื่อที่จะทำให้การทำงานในสภาวะที่เปลี่ยนแปลงไป อย่างเช่นโควิดที่เราเจอเป็น work from home เนี่ยทุกๆบริษัทสามารถเปลี่ยนกลับไปเป็น remote working virtual working environment ได้
อื ม
แล้วก็มีการปรับตัว ซึ่งอันนี้ก็ต้องอาศัยการปรับตัวนะคะ ในมุมของผู้หญิงเนี่ยพี่ว่าผู้หญิงก็จะ adopt เทคโนโลยีเพื่อทำให้ความตั้งใจของเขาในการใช้ชีวิตแบบนี้กับการทำงานสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างเป็นไปตามความตั้งใจของเขานะคะ
อืม อืม
ดูแลครอบครัวหรือทำงานบ้านในแบบที่เขาชอบพร้อมๆกับการทำงานไปด้วย โดยที่ไม่จำเป็นต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งต่อไปแล้ว
อืม
เทคโนโลยีทำให้สิ่งเหล่านั้นทำได้
ชอบมากค่ะเราไม่จำเป็นต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเราสามารถที่จะเป็นแม่ที่ดีได้ด้วยแล้วเราก็สามารถที่จะเป็นคนทำงานเป็นผู้บริหารหญิงที่ดีได้ด้วยจริงๆแล้วพอ work from home แบบนี้มันก็มีโอกาสได้เห็นนะคะพี่ปิ่นเนาะว่าแบบเราไม่จำเป็นที่จะต้องเสียเวลาเดินทางบนถนนเยอะๆแต่แบบอ่ะมา con call ให้ตรงเวลา มาจัดการ เอ้ย ชั่วโมงนี้ถึงชั่วโมงนี้เป้งทำงานเสร็จอีกช่วงหนึ่งก็คือใช้เวลาอยู่กับครอบครัวอยู่กับที่บ้านอะไรอย่างนี้ได้ ทีนี้กลับมาที่ Women in Tech กันอีกสักนิดนึงละกันนะคะ ปิดท้ายค่ะ พี่ปิดอยากให้ฝากคำแนะนำสำหรับ เอ่อ น้องๆผู้หญิงรุ่นใหม่ที่อยากจะก้าวเข้ามาทำงานในสายวงการเทคโนโลยีหรือว่า Digital Disruption แบบนี้ว่าควรจะต้องเตรียมตัวยังไง เตรียมพร้อมยังไงบ้างคะ
พี่มีความเชื่อมั่นมากๆในพลังของน้องๆรุ่นใหม่นะคะกับ environment ที่น้องเขาเกิดมาเนี่ยเขาเริ่มห้อมล้อมด้วยเทคโนโลยีนะคะดังนั้นเนี่ยพี่เองเนี่ยชอบที่จะไปแลกเปลี่ยนความคิดแลกเปลี่ยนประสบการณ์มุมมองต่างๆกับน้องๆรุ่นใหม่แล้วพี่พูดเลยว่าพี่ได้เรียนรู้จากน้องๆจากมุมมองของน้องๆรุ่นใหม่ด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยสำหรับน้องๆผู้หญิงที่สนใจในงานด้านเทคโนโลยีเนี่ยพี่อยากจะบอกน้องๆให้มีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะอย่าได้ปิดกั้นว่ามันเป็นเรื่องเทคโนโลยีมันเป็นเรื่องสำหรับผู้ชายมันไม่ใช่แล้วนะคะเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันได้เปลี่ยนภาพไปแล้วที่ผู้ชายกับผู้หญิงมีโอกาสในการพัฒนาได้เท่าเทียมกันพี่คิดว่าโอกาสเนี่ยมีอยู่มากมายเลยไม่ใช่แค่ใน Accenture เท่านั้นนะคะในสายงานเทคโนโลยีตอนนี้โอกาสเหล่านี้มีอยู่มากมายจริงๆพี่อยากจะเรียกว่านี่คือยุคทองของสายงานในด้านเทคโนโลยีเลยนะคะดังนั้นเนี่ย
จริงค่ะ
น้องๆอย่าปิดกั้นตัวเองนะคะพี่ขอให้น้องๆเนี่ยไขว่คว้าโอกาสและเปิดรับโอกาสเหล่านั้นไว้นะคะก็พี่เชื่อมั่นว่าน้องๆจะสนุกกับยุคนี้แล้วก็พี่ก็อยากให้น้องๆทุกคนโชคดีกับการทำงานในสายนี้ด้วยค่ะ
อืม อืม ค่ะ และถ้าน้องเป็นหนึ่งในคนที่ เอ่อ สนใจในด้านนี้ Accenture ก็เปิดรับเสมอใช่ไหมคะ ถ้าน้องๆผู้หญิงอยากจะเข้ามาทำงานในองค์กรที่มีเวลายืดหยุ่นได้ สามารถรองรับว่า อุ๊ย ฉันทำงานเก่งด้วย สามารถเริ่มมีครอบครัวได้ balance เวลาตัวเองได้ welcome อยู่ใช่ไหมคะ พี่ปิ่นคะ
แน่นอนค่ะ submit ซี วี มาได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ พี่ปิ่น ขอบคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้ดีใจที่ได้คุยกับพี่ปิ่นมากๆเลยค่ะ
Mindset เป็นตัว limit นะคะว่าเราจะไปได้ไกลแค่ไหน ลองก้าวออกจาก comfort zone ของตัวเองดู เราเห็นช่องว่างอยู่นะคะว่าผู้หญิงในแวดวงเทคโนโลยียังมีน้อย ดังนั้นถ้าเราเลือกที่จะมาทำเรามีสิ่งที่แตกต่าง สามารถทำได้มากกว่า มุมมองของผู้หญิงต่อเรื่องบางเรื่อง ก็จะเป็นมุมมองที่แตกต่างจากผู้ชายในเรื่องบางเรื่อง ดังนั้นลองใช้โอกาสนี้กันดูนะคะ และอีกหนึ่งคำแนะนำนะคะสำหรับใครที่กล้ากล้ากลัวกลัวอยู่ ลองไปทำอะไรที่ท้าทายไม่เคยทำมาก่อน เราอาจจะได้ค้นพบตัวตนที่ซ่อนอยู่ของเราอีกตัวตนหนึ่งเหมือนพี่ปิ่นก็เป็นได้ค่ะ ในยุคที่โลกถูกขับเคลื่อนด้วย Digital Disruption แบบนี้ ใครอ่านเกมขาดอาจผงาดขึ้นมาเป็นผู้นำนะคะ อย่าลืมติดตามลงทุนเทคในตอนถัดๆไปด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ